วิธีการปอกมะม่วงครับ ปอกครับ ปอก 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 มะม่วงที่นี่ก็ปอกประมาณนี้ฮะมะม่วง ปอก แล้วก็ฉีกตูดครับ ฉีกตูดครับ ฉีกตูดครับ ลอกเลยครับนี่ <laughs> มะม่วง แปลกไหมฮะ ก็ไม่แปลกเนาะมะม่วงมันทำได้ทุกอย่างแล้ว แต่มะม่วงต้นที่บ้านผม มันจะเป็นลักษณะนี้ครับมันปอกง่ายมากเลยครับ นี่ไงครับ มะม่วงบ้านผม จะปอกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ สวยครับ แล้วก็ดึงเปลือกออกครับ ปุ๊บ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 เขาก็จะดึงเปลือกออก นี่ครับ ง่ายจุงเบย